ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ เอฟ ซี ครับเช้านี้ ครับงานตั้งศูนย์มีกี่ครั้งครับ
ไม่มีครับโล่งเลยครับ
งานตั้งศูนย์ได้โล่งเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับตั้งแต่เช้ามาตั้งศูนย์ได้กี่คันแล้ว
ยังไม่ได้ตั้งเลยครับ
<laughs> ยัง ยังไม่ได้ตั้งศูนย์สักคันนะครับเช้านี้ยังไม่มีงานตั้งศูนย์นะครับ
ครับ ครับ
นะครับ เอฟ ซี นะครับ ใครที่คิดจะตั้งศูนย์อย่างเดียวเนาะ สมมติว่าคนที่มาเปลี่ยนยางไปเมื่อวานนะครับ
ครับ
เปลี่ยนยางแล้วแบบคิวตั้งศูนย์มันเยอะ
ใช่
รอไม่ไหว
รอไม่ไหว
อยากจะตั้งศูนย์แบบที่ไม่ต้องรอให้มาตอนกี่โมง
ใช่ก็ต้อง ให้มาตอนประมาณแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าครับ
ครับ
ให้มาแต่เช้าเลย
สมมติว่าถ้าใครมาตอนนี้ได้ตั้งเลยไม่ต้องรอคิว
ไม่ต้องรอคิว ไม่ต้องรอถึงบ่ายสองบ่ายสามนะพี่เข้ามาได้เลย
ครับ ครับ อ่าเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าจะไปตั้งศูนย์ร้านช่างจันนี่แบบคือต้องทำใจแล้ว
อ่า
เพราะว่าไปทีไรคือต้องรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
ต้องเผื่อต้องต้องเผื่อเวลา ใช่ใช่
แต่เพียงแค่ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ เพียงแค่ท่านรู้เวลาของเรา
ครับผม
แล้วท่านมาได้ทำเลย
อ่าท่านแทนเวลาให้ได้แล้วก็มาได้เลย
ครับ ทีนี้เหตุผลว่าทำไมตอนเช้าถึงไม่มีงานตั้งศูนย์เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งครับ เอฟ ซี ที่มาเปลี่ยนยางตอนเช้าเนาะ
ครับ
กว่าจะเป็นยางเสร็จก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงได้
ก็งานตั้งศูนย์ถึงจะได้ทำ อ่าครับ เอฟ ซี ครับไปดูงานตั้งศูนย์ปะ เอาติ๊กเกอร์ไปแจก เอฟ ซี ด้วย ตามมาตามมาครับ นี่ครับคันนี้มาตั้งแต่
เมื่อคืน
ทุ่มหนึ่ง
เมื่อคืน
คันนี้มาทุ่มหนึ่งแต่คันโน้นมาจากร้อยเอ็ดครับ <laughs> อีกคันหนึ่งมาจากร้อยเอ็ด
ยอมมัน
อ่ะมาดูมาดูคันนี้ นี่มาดูตอนเช้าครับนี่แหละครับเหตุผลที่ช่างจันบอกว่านี่ครับคันนี้รอเปลี่ยนยาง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 นะครับ ส่วนทางนี้ก็กำลังเปลี่ยนอยู่กำลังเปลี่ยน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 นะครับ พอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบคันนี้เปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็จะออกมาตั้งศูนย์ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ครับมารอตั้ง
แล้วพอสิบคันนี้เสร็จแล้วมามาตั้งศูนย์ใช่ไหม
พร้อมกันหมด ใช่
แล้วคนที่มาตั้งศูนย์เปล่าๆมาช่วงสิบเอ็ดโมงเช้า
อ่า
ก็ต้องรอไปคันที่สิบสองสิบสาม
สิบสองสิบสามไป
เออนี่แหละคือที่มาของมัน
เสียเวลานะครับ
ใช่ถ้าใครจะตั้งศูนย์อย่างเดียวให้มาตอนเช้าเลย
ให้มาแต่เช้าเลย ให้มาแต่เช้าเลยเป็นเวลาให้ได้
ครับเดี๋ยวไปไปถาม เอฟ ซี ทางนู้นปะ
ครับ
นี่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  โอ้คันนี้ป้ายทะเบียนสวยแท้
ยโสธร
อ่าป้ายยโสธร
ครับ
คันนี้มาแต่ ตีสี่แล้วเนี่ยคันนี้มาแต่เช้าเลยคันนี้มาคันแรกวะ คันนี้มาคันแรก อันนี้มาถึงเอ่อตีตีสามกว่า
ตีสี่สี่สิบ
ตีสี่สี่สิบ โอ้โห
จากไหนครับเนี่ย
พอมาถึงตีแล้วคันนี้มาถึงกี่โมงนะตี ไม่ของพี่นี่ตีสี่สี่สิบทางนี้ก็ประมาณตี
ตีห้า
ตีห้าตีห้าได้เนาะ
ตีห้า แต่ออกจากบ้านตีตีอะไรนะ
ตีสาม
ออกจากบ้านมาตีสามอันนี้
อ่า
ผมออกตีสอง
ออกจากบ้าน ออกจากบ้านมาตีสอง
เออ
โอ้โหแล้วนี่ออกจากบ้านมากี่โมงเนี่ย
อ่าแปดโมงครับ
แปดโมงโอ้ ไม่ได้เซี่ยวเลย
ไม่ได้เที่ยวเลยนะครับ เช้ามารอเลย
หาอย่างนี้ พอเปลี่ยนยางเสร็จแล้วเนี่ย คันที่จะตั้งศูนย์อันดับแรกคือคันนี้ก่อนนะเพราะคันนี้มามาตีสอง
ได้ครับที่มาคันแรกเลยคิวแรกเลยก็ต้องให้ให้พี่เขาก่อน
อ่า คือคันนี้อาจจะได้คิวเปลี่ยนยางช้ากว่าเพื่อน
ครับ
แต่ เสร็จก่อนเพื่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่างานที่จะเสร็จจริงๆคืองานตั้งศูนย์นะ
ครับ ต้องครับ
บางคนมาคันที่ห้า ได้ตั้งศูนย์ก่อนก็มีบางคนมาก่อนได้ตั้งก่อนก็มีมันอยู่ที่ว่า เราเปลี่ยนยางเสร็จเร็วเสร็จไว
อ่า
ถ้าเปลี่ยนยางไม่เสร็จตั้งศูนย์ได้ไหม
ตั้งไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้ว
เราต้องทำให้เสร็จก่อนเลยคันนี้
<laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง
การปรับตั้งนะครับ
เมื่อวานนะเวลานี้แหละแทบจะไม่มีที่จอดเลย
เมื่อวานเนี่ย สามสี่กว่าคันตรวจทำงานน่ะ
แปดเวลานี้แหละประมาณสามสิบคันแล้ว
อ่า
แต่วันนี้ยังโล่งนะ
ไม่เห็นเมื่อวานเขาเยอะก็เลยรีบมา
ถ้ามาเนี่ยดีแล้วครับ ผมคิดว่าเมื่อวานมาหมดแล้ววันนี้จะไม่มีใครมา <laughs> อ่ะ คันนี้คันนี้ใส่ขอบสิบแปดด้วยเนี่ย ได้ราคาโปรไป
ยากเป็นแม็กโอเค
เดี๋ยวเช็คศูนย์ให้ให้ป๋าดีๆเช็คศูนย์เช็คช่วงล่างเช็คระบบเบรก
ไอ้พวงมาลัยมันเวลาขับตรงมันจะเอียงหน่อยนึงอ่ะ
อ่ะ โอเคแก้ไขฟรีได้ครับ
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวปรับตั้งให้
เอาให้ดีแล้วทำให้มันจบทีเดียว
เดี๋ยวเขาถามอะไร เขาถามอะไรหน่อย
ได้เลยครับ
ไอ้เวลามันตกหลุมแล้วมัน
มันมันมันเลื้อยใช่ไหมมันเลื้อยเออเดี๋ยวเราเช็คให้อาจจะเป็น
มันมันเลื้อย เดี๋ยวเช็คให้ว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเข้าขึ้นเครื่องตั้งศูนย์รู้เลย
อ่า รู้เลยครับ
อ่าหลายคนที่มีอาการแบบคันนี้นะ มาที่นี่จบเลย เมื่อวันก่อนรถใครนะที่มาจากชลบุรีอ่ะ
หายแน่นอน
อันนั้นก็อาการเลื้อยตั้งศูนย์ก็ไม่จบแล้วก็ดังด้วยแล้วก็ออดแอดมาที่นี่จบหมดเลย อ่าไม่ยากหรอกครับอาการนี้ทำไม่ยากเอาติ๊กเกอร์ให้ป๋าเขาหน่อยแล้ว
basic basic
เราติดให้ด้วยเด้อ
ครับ
เอาเลือกเลือกเลือกก่อนเลือกก่อนเลือก number ก่อน
ให้ป๋าเลือกเลยครับ
ทะเบียนรถสองหกเอาหาลงท้ายด้วยเลขหก
นี่ไงแปดเก้าแปดหก
นี่มา
เอาอันไหนก็ได้เอาไปเถอะ
นี่นี่เก้าเจ็ดหกเนาะ
เนาะ
อ่าถือไปก่อนถือไปก่อนถ้าติดให้ เอาลูกพี่เอาเอาเอาเลือกกันเลยครับเลือกเอาเลย
เอาลูกพี่เอา
คันนี้คันนี้มาตีสามเนี่ย
อ่าช่วงโปรโมชั่นนะครับ
อ่ามาตีสามคันนี้มาตีสองเอาก่อน ทะเบียนอะไรเอ่ยแปดเจ็ดแปดเจ็ด โว้
โอ้เก้าแปดเจ็ด
ได้ได้เลขได้เลข number ตรงเป๊ะเลย
โอเค
เดี๋ยววางไว้หน้ารถเดี๋ยวผมติดให้เอามาแจกคันนี้เลยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามติด
คนนครดีเซ
แต่เช้านี้งานตั้งศูนย์เราไม่มีครับแล้วก็มาเดินแจกสติกเกอร์ติดกันนะครับ เช้าเช้า
สวัสดีครับ
ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสติกเกอร์เลือกเลยครับเอา number number number
เลือกเลย พี่ เออให้เลือก number เลย
อันนี้คือ number คันที่เก้าร้อยแปดสิบหก
ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วเอา เอาเร็วเร็วเฮงๆกันนะครับทุกคนทุกคน
นี่
อ่าเลือกเลยพี่
พี่เลือกเสร็จแล้ววางไว้หน้ารถด้วยเดี๋ยวทีมงานเรามาติดให้
ครับผมครับผม
ถ้าถ้าติดเองมันจะไม่ตรง
อ่า
ไปให้ทางนู้นทางนู้น รถคันนี้เบรกดังนี่คันนี้เบรกดังคันนี้คันนี้ ไอ้ ช่างวี คันนี้เบรกดังตรวจยัง
เบรกหน้าก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันลื่นแล้วมันลื่นเบรกไม่อยู่เนี่ยเนี่ยมุมเนี่ยมันจะ
อย่าไปตีตีเขาด้วย
ข้างหน้าก็ต้อง มันลื่นแล้วมันใช้ไม่ได้ลื่นไม่ต้องไปเจียร์ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูสลับมันก่อน
เก่งปั๊มเบรก
นี่มันนี่นี่จะซึมๆแล้วเนี่ย นี่มันจะซึมๆ ได้ ต้องซ่อมไหม
เดี๋ยวพัดเบรกมาดูนะ
ไม่เลย
เดี๋ยวเช็คเราต้องหาสาเหตุก่อนว่า เบรกมันดังเกิดจากอะไรอะไรอะไร อ่ะ เดี๋ยวช่างจันวิเคราะห์ให้อีกทีนึง อ่ายังไม่ฟันธงว่าอะไรเสียหาย
ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเช็คก่อน เราต้องตรวจงานก่อนตรวจงานก่อน อันนี้ของใครรถเจ้าปะ มีสติ๊กเกอร์ยังอ่ะ
ยังครับยัง
อ่าสติ๊กเกอร์ไปเลย
ปีใหม่พี่ปีใหม่ ครับพี่ครับ ป๋ายังครับนี่ดูดูกันวิธีการตัดสินในการหยิบหยิบเหมือนเหมือนหยิบฉลาก
สุดยอดสุดยอด อ่ะ เอาเอาไปเอาผ้ามาติดเลยนะผ้าอยู่นั่น